อโอ้ยนอนอ่อนพีแล้วบัดนี้โอ้เออเกาข้างเกาข้างเออเกาข้างเกาข้างนี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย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 อยากออกมาเล่นกับพี่แห้งแล้วสวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะอยากออกแห้งตาเหลียกมองกล้องละพอเปิดประตูให้ประท่านใจร้อนแท้เออเดี๋ยวได้ออกมาเล่นแท้เปิดเร็วๆเนี่ยพ่อเปิดเร็วๆเนี่ยลายอยากออกแล้วแหมเอออุ้ยเนาะเบิงเบิงเบิงเดินตามพ่อเลยออกมาแล้วเตรียมตัวรัดช่วยกันเด้อ <laughs> จ้าเอ๋จ้าเอ๋
พอของมันกว้างไปเลยแล้วแต่เราจะเอาถุงมาตำเอาเล็กบาง
อืมอาบน้ำแล้วนะคะตัวดำปึ๊ดเลยผู้ใดขุดหลุมนี่ผู้ใดขุดหลุมนี่ฮะผู้ใดขุดหลุมเข่าฮึอันพี่ลักกี้กิพี่กาแฟนะดึงเสือกเข้าไปแล้วเอ้าประตูเปิดแล้วเฮ้ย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 โอ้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 อย่าเฝ้าออกอุ้ยออกก่อนแน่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 ลงก่อนเอออืมวัยรุ่นใจร้อนอยากออกมาเล่นแล้ว
การนิ่งนะ
อืม อืม
หาเพิ่งเหียนจะเพิ่งขามนะ
ขั้นอยู่ขั้นอยู่ถูก่อนถูก่อนเออเอาตาเหลียกมองกล้องนั่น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  <laughs> บ่ต้องเปิดหนูออกเองได้ <laughs> เออหนูเห็นพี่ปีเฮ็ดจังซี่ละเออเออหนูเห็นพี่ปีทำแบบนี้แหละเอาเอาโอ้ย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 เอาเอาโอ้หัวสักความพยายามความพยายาม
ค่อยๆขาม
โอ้ยออกมาจนได้สามขาแล้ว
เปิดว่าท่านว่าท่านใจเลย
บ่ตั้งใจวัยรุ่นเขาบอกว่าพ่อไม่ทันใจเลยเอาเลยมันเหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะแม่ประท่านได้ไปเอามาให้ <laughs> โอ้ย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 โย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 เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยอืมฟางหมดแล้วโอ้ระวังนะจ๊ะเพราะว่าหนูได้โดนน้ำแล้วนะหนูคึกแล้วนะเออหนูได้น้ำแล้วหนูคึกแล้วอืมไปอีกแล้วคุณไปหยังอีกล่ะ
โอ้
เฮ้ยเจมไปเอาที่นอนออกมาปูให้นี่ไป เอาที่นอนออกมาปูเลย ปูใส่ฟางนี่ละไว้
อาบน้ำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาที่นอนมาปูอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันสิเด้อเดียงดังได้นี่เอาเอาเอา ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กว่าเดินผ่าน กว่าเดินผ่านนะด่ะปีกว่ามานั่งเฝ้านะ
สาไล่ไปก่อน
พุ่น เอานอนเอออู้พุ่น เอ้ยเฮ้ย เอาลุกขึ้นพ่อจะปูที่นอนให้นี่เร็วๆโอ้ยยันฟางออกจนมา กว่าอยากเล่นน้ำ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้เน่
โอ้ยหนักโอ้มัน
หืมหืมหืม หืม
อ่าที่นอนไหมที่นอนไหม
นี่ที่นอนมาแล้วเอาปูเลยปูทั้งฟางนี่ไหม ของหนูของหนูเอาเลย
อย่า
เอาแล้วนะคะได้เลิกได้ย่ามแล้วที่นอนนี่ <laughs> เอาเอาเอา
เอาไว้ถ้านั่งไม่ได้เอาไว้เตะ
เอานอนลง
เออเนาะ
โอ้ยหนอ โอ้ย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 ขาดตะนอมือเดียวมุนตะนอ เขาให้นอนเขาไม่ได้เห็นเออนะแม่ โอ้ยอย่าอย่า ดีดดีดดีดถึงน้ำไหม ถึงน้ำจังได้จังดีดแต่ โอ้โหพี่เข้าใกล้ไม่ได้เลย ดีดอย่างเดียว
เอานอนไปตีละก่อน
นี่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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใส่เกียร์ต่อยใส่เกียร์ต่อย สะเบิดละกองฟางบัดนี้เอานอนลง
เนี่ยบ้านพอเตะผม
นอนอุ้ยอุ้ย โอ้ยซ้ำว่าของเล่นใหม่ละเด้อบาดนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อเจ้าของที่นอนเอ้ย
เขาไว้นอน
<laughs> มันสิขาดนั่นแหม่ โอ้ยวุ่นวายซะเหลือเกิน
ฟังห้องก่อน
ห้องใดก็บ่อยู่
บีบคักถึง
พุ่นพุ่นพุ่นสิปูเองแล้ว
โอ้ยพอจะปูให้
พ่อปูให้บ่ตั้งใจหนูปูเองก็ได้ตัว
เอาปูให้นอนมา
อย่าดึงมันสิขาดโอ้ย ได้จักมือเนาะที่นอนนี่เนาะ
นอนนั่งที่นอนนั่งที่อ่ะ
เอานอนลง
เอาลงเออ
เออนั่นเห็นพี่เขานั่งบ่นั่น
เอานอน
<laughs> เนี่ยเออระวังขาหลัง
เออ ต่อเขายังตัวนี้ โอ้ย
โอ้ยหนอ
คักเถอะวะ
ไอ้หยังคือคึกแต่หัว
ยาเป็นซ่อง
ยังคือคึกคือคักแต่หัว
เอ้ย
เอาเอาเอาคุบน้ำกับบ่ได้เอา เออ เออ เออ
เขาปูให้นอนแหม่
อืม อืมจำว่าของเล่นละเด้อบัดนี้พุ่นเอาขาเคลียร์เนาะเป็นหยังมันสิบ่อันนี้เนาะมันขาดหมดตัวเขา
นอนเขาให้นอนลูก
หึ
โอ้มันเป็นตาอาบน้ำตัวนี้
หึ หึ เอออาบน้ำละคึกเลย เออ
เอ้
เอาเอ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 ขาแตะขาแตะ
ยโอ้โห
เอาเอา นอนนอนนอน เอาผู้ใดสิเอานอนได้บัดนี้เอา เอาไปสิเอาเด็กหน่อยนอนได้ขาหลังขาหลังขาหลัง
เออ
เออตัวนอนตัวเออ อืม ตบตูดตบตูดตบตูดให้นอน
เออเอาลง
เออ โอ้
กา
ขาสีฟ้าเลยเมื่อกี้นอนผิดทางโอ้
เออ
เออโอ้ยนอนอ่อนพีแล้วบัดนี้โอ้เออเกาข้างเกาข้าง เออเกาข้างเกาข้างหี อ่อนคัก หืมหืม เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว สิเก็บผ้าแล้วบัดนี้
เป็นยังมันต้องไปทับยิ้มเลย
อุ้ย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 นั่นนั่นนั่น หืมหืมเออ
โอ้
อืมอืม
ของฟางสิ
อืมมุนอาญะกองฟาง
แต่ที่นอนเละน้ำแดง
มือแรงนอนพอดี
อืม
เออ ใบข้าวบอกหนูไม่ได้ออกมาหน้าบ้านนานแล้วนี่นี่ นี่เอ
นอนคือคัก
ที่นอนได้นี่บ่แม่นของเล่นได้นี่ อืมเอา เฮ้ยขาหลังแม่คือไว้แต่ว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ให้พี่นั่งน้ำอุ้ย
ของฟาง
เออหวงกองฟาง
เดี๋ยวพอเสียวมาให้ละลายดูก็ต้อง
ให้พี่นั่งน้ำ อืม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  เออ เอ้ยของหนูของหนู หวงสุยางอารมณ์เนาะเอ้ สร้างอีหยังเป็นสร้างขี้หวงของแท้เออเด้อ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 เออน่ะ เออน่ะเออน่ะ เออน่ะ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  อืมอืม อืมอืม
ได้เขาเลย
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
จ่าก่อน จ่ายก่อน
<laughs> ตกใจ อืม เฮ้ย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  เออโอ้โอ้ อ้า โทรศัพท์โอ้กล้วยกล้วย กล้วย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาหันได้ปอกเปลือก อีหลากินหลายแล้ว เริ่มป่วนละเด้อบัดนี้เริ่มป่วนละเด้อบัดนี้เด้อเออเออกวนพี่แล้วบัดนี้เออเออผู้ใดเฮ็ดหนู
กวนพี่เฮ็ดหยัง
อย่าไปกวนพี่อุ้ย
นั่งเล่นโทรศัพท์
อ้ายเตะเก้าอี้เขา โอ้ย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 
พี่เฮ็ดหยัง
เอาเอา
เออกำลังนั่งเล่นอย่างดี
เอา โอ้แตกแตกแตกเอาแล้วสร้างพังสร้างพัง อย่างคือโวยวายคักแท้
กาแฟจัดการ
อืม กาแฟนอนอยู่ข้างล่างคือบ่เอ๊ะโทรศัพท์หนูโทรศัพท์ อ่าลักแล้วนี่ เออกินเองเลยว่ะ บ่ต้องปอกเปลือกอืม บ่ต้องปอกเปลือกเลยว่ะปอกเปลือกแน่
เกี่ยวกันนะ
มันสิติดคอได้
เดี๋ยวลูกเวียด
เอาลูกแก
เอา รบกวนยังพี่นั่น
เออนั่น
จับทีนี้ บิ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 มันอ่ะเออนิ่มๆ
อืม เอาแล้วสิเอาเก้าอี้แล้วนี่
เอาคนแต่เก้าอี้
สิเอาเก้าอี้ไปนั่งเหรอ เก้าอี้มันจะแตกมันแหงแต่มีซ้ำนั่นอยู่ มันแหงแต่พังหมดแล้ว หึหึ
น้ำก้น
น้ำน้ำเก้าอี้ น้ำเก้าอี้
โอ้ย
เก้าอี้ของหนูว่าสัน นั่น <laughs>
อะไรก็ห่วงอะไรก็ห่วงพี่
แล้วเป็นหยังคือห่วงแท้ อุ้ย
เนี่ยมานอนโซฟา
เออนั่น กินกล้วยน้ำพีนั่น มานอนพี่มานอนกินเร็วเร็วเร็ว
นี่มานอนกินมานอนกิน
มามา มานอนเร็ว
นอนดี
โอ้ยหยุมหัวพี่ซะเนาะ <laughs>
เออ
เออนั่น
ปฏิว่าพี่บ่ตบ่นอนบ่นอนไว้เนาะไปกวนพี่นอน
โอ้โอ้ โอ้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  มันบ่ให้พี่นอนล่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า อ่า เล็กหน่อยนี่แม่เนาะ อืมอืม อืม
เออ เด็กกวนเด็กกวน
เพิ่นจะขึ้นนั่งคือแต่กี้ที่น้องมันขึ้นไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าแค่ตัวนี้มันสูงนะจ๊ะ เออกาแฟนอนเสยอยู่ อือเนาะ เออ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยอันนี้น้องปานใดจ้ะ ปล่อยน้องเล่นเดี๋ยวนี้ ไปทางใดดี วันเดียวนะคะที่นอนเป็นไงบ้างสภาพที่นอน ไม่รู้ว่ากี่วันเดี๋ยวก็ขาดนี่ไปละคุณหาพ่อแล้ว
โอ้ยไปนอนดูเลย
ไปอ่อนพอแล้ว อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบาย